สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ แอดมิน ULTRA GAG ของเพจ ULTRA GAG นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ UG REVIEWTOY อีกแล้วนั่นเองครับ หลังจากห่างหายกันไป นานอยู่นะ <laughs> นานอยู่ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว DX ชิ้นหนึ่ง ซึ่งชิ้นนี้ผมไปได้มาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะครับ คือตอนนั้นผมไปญี่ปุ่นผมก็ไปสอยมาโดยตรงเลย ก็คือ Dx Zyuohchanger นั่นเองจากซีรีส์เรื่องโดบุเซนไตจูโอเจอร์นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือขบวนการสรรพสัตว์จูโอเจอร์นั่นเองครับ <coughs> โดยอันนี้นะครับผมไปซื้อมาจากญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ทราบราคาจริงๆของมันนั่นแหละครับ ก็ไปซื้อมาจากห้างนะที่โตเกียวเลยโดยตอนแรกผมไม่ใช่ติ่งเรื่องนี้โดยตรงนะ แต่ผมชอบ ตัวไอ้จูโอคิวนี่มากเลย ผมเลยซื้อมา นอกจากจะได้จูโอคิวนะครับ ยังได้นี่ด้วยครับ เป็น minifigure ของ จูโอเจอร์ทั้ง 5 คนนั่นเองครับ หรือถ้าเกิดอยากได้ ตอนนี้มีจูโอเจอร์คนที่ 6 ก็คือจูโอเดอะเวิลด์ถ้าเกิดอยากได้ figure ต้องไปซื้อ IDX อีกชิ้นหนึ่ง ผมก็ลืมชื่อมันชื่ออะไร เรามาดูรายละเอียดรอบกล่องกันนะครับ ในด้านหน้า อันนี้ด้านบน นั่นก็จะเป็นจูโออีเกิลจูโอชาร์กจูโอเอเลเฟนจูโอ ไลออนจูโอไทเกอร์ ด้านข้างนะครับ นี่ครับ มันก็มีเขียนบอก ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ด้านล่าง ด้านนี้ นั่นก็เป็นวิธีการเล่นนะครับ ปกติโดยคร่าวๆ ถ้า ก็เป็นวิธีเล่นเช่น แปลงร่างเรียก จูโอคิวเรียกจูเอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่เชิงเรียก เหมือนประกอบจูโอคิงอะไรเงี้ยมา เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ กล่องไป แล้วก็จะมีคู่มือ ถามว่าอ่านออกไหม ไม่ออก อย่างน้อยมันก็จะมีโค้ดให้เรานะเนี่ยเห็นไหม คือไม่มีโค้ดเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเลย มีวิธีอธิบายต่างๆ วิธีเล่นคร่าวๆ ด้านหลังก็ ไม่มีอะไรมากครับ แค่เป็นวิธีเล่น เหมือนเดิม แล้วก็ การเล่นที่ถูกต้องนู่นนี่นั่นบลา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  แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งครับ อันนี้ เหมือนมันเป็นโบชัวสักอย่าง ผมขออนุญาตแกะกัน โอ้ มีโค้ดด้วยไหม มาสไรเดอร์โค้ด แล้วก็มี อ๋อ เหมือนเป็นบาร์โค้ดเนาะ เดี๋ยวค่อยเก็บไว้แล้วกัน ก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรเหมือนกัน โอเคครับ มาดูส่วนนี้บ้างครับ แล้วก็มีจูโอคิว1อัน จูก็มีเป็น figure ทั้งหมด5อัน คุ้มเว้ย คุ้ม บอกให้คุ้ม ลองไปแกะดูหน่อยนะครับ เริ่มจากจูโอคิวก่อน นี่ครับ มันก็จะมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะ ปกติ อยู่ที่ โทรศัพท์ เป็นรูปโทรศัพท์ ลอง เดี๋ยวเราลองเล่นดู มีเล่นก็พับเก็บ ปุ๊บ นี่ ปกติเลย เวลาตั้งนะครับ ให้ลูกศรเนี่ย ชี้ไปข้างหน้า ชี้ไปข้างหน้าอย่างนี้เลย ทีนี้ก็หมุน หมุนเลย หมุนให้ตรงกับรูปอย่างเงี้ย เนี่ย หมุนให้มันตรงกับรูป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยว เกิดการสับสนมึนงงกับชีวิต ประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวนะ มึนงงกับชีวิต โอเค อันนี้ก็ นี่ลืมบอกครับ เวลาเปิดนะครับ ดูนะครับ มันจะมีเหมือนเป็นแง่งนี้อยู่ เดี๋ยว ไม่ค่อยชัดเลย นี่ครับ มันจะมีเหมือนเป็นแง่งนี้อยู่ เห็นไหม นี่ นี่ เวลากดนะครับ ปุ๊บ เราต้องกดให้มันติดสนิท ปุ๊บ มีเสียงปึ๊กนั่นแหละได้แล้วครับ โอเคครับ เรามาดูกัน มีปุ่มนี้เป็นโหมดเรียกจูโอคิวนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มสีแดงเป็นปุ่มแปลงร่าง อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเหมือนทับเรียกจูโอคิง ไม่เชิงเรียกดิ ประกอบร่างจูโอคิง เดี๋ยวพี่เล่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสอนกันทีหลัง แต่ผมชอบมากเลย คือรายละเอียด detail มัน เฮ้ย มันสวยอะ แล้วสีดำกับตัดสีดำอย่างเงี้ย เฮ้ย มันสวยมากเลยเว้ย ได้มาเป็นพิกเซล นี่ โอเค เก็บไปก่อน มาดูตัว figure กันบ้างครับ ชึบ อีญี่ปุ่น5คนเรามาดูที่คนแรกครับ จูโออีเกิล ฟึบ ฟึบ detail มันก็มีนะครับ ถ้าเกิดสังเกตไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม คือถ้าเกิดสังเกตเนี่ย ตรงหน้าอก เดี๋ยวนะขอปรับกล้องก่อน ถ้าสังเกตนะครับ ตรงหน้าอกจะมีเป็นรูปเหยี่ยว เหยี่ยวอยู่ แล้วก็มีเป็นหัว ถ้าลงสีน่าจะสวยกว่านี้นะ จูโอ elephant อันนี้ก็จะเป็นช้าง ถ้าเกิดสังเกตหน้าอกเนี่ยก็จะเป็นช้าง มันมองไม่ค่อยเห็นเลยช่างเถอะ เอาเป็นว่ามันทำมีต้นแบบจากช้าง แล้วก็เป็นจูโอ shark แล้วก็ ชื่อบอกเลยเป็นฉลาม ต่อมา คนต่อมานะครับ คนต่อมาก็เป็นจูโอไลออน อันนี้ก็จะออกแนวแบบเท้าใหญ่หน่อยนะ เอ๊ะ มันก็เท้าใหญ่เหมือนกันนี่หว่า อันนี้ก็จะเป็นสิงโต โอเค detail ก็สวยดีนะ จูโอไทเกอร์ คนนี้ผมชอบมากเลย น่ารัก คนนี้ผมชอบ <laughs> โอเค โอเค โอเคครับ เรามาดูส่วนลูกเล่นกันบ้างนะครับ อันนี้ให้เรา เดี๋ยวนะ กล้องไม่ชัดอีกแล้ว อะโดเอ้ย ใส่ถ่าน 3A กี่ก้อนไม่รู้ลืมแล้ว <laughs> ลืมแล้วแบบใส่ไปแป๊บเดียวก็ลืมแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ speakerphone ก็ออกนี้เลย วิธีเลยนะครับ กดสวิตช์ โอเค กดไปที่ พอกดปุ๊บตรงนี้จะมีแสงไฟนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเสียงมันเบาไปนะ มันเบาไปอ่ะ ถ้าเกิดเทียบกับสปาร์คเลนอ่ะ มันเบา เสียงมันเบามากเลยนะ ถ้าเทียบกันอ่ะ แล้วก็ ถ้าเทียบกับ เขาเรียกว่าอะไร ช่างมันเถอะ โอเค โดยพอเรากดสวิตช์ปุ๊บนะ พอเรา ดึงนี่ขึ้นนะครับ เนาะ มีเสียงด้วย มันเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว แล้วพอเราหมุนนะครับ ฟิน มา เรามาดูลูกเล่นกันดีกว่า โอเคครับ เราจะมาลองลูกเล่นในการแปลงร่างก่อนนะครับ โดยการแปลงร่างเป็น จูโอ อีเกิล อย่างแรกนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงนะครับ ขออธิบายก่อนนะครับ ถ้าเกิดจำได้นะครับ ไฟจะออกด้านนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นแก้ว ซึ่งไอ้แก้วนี้จะไปส่องถึงตรงนี้ พอเรากดมานะครับ นี้ปุ๊บ พอมันปิดกันปุ๊บ แสงก็จะทะลุมาถึงตรงนี้ มันก็จะเป็นเหมือนแสงที่เราเห็นนะครับ ปุ๊บ โอเค เรามากดกัน ถ้าแปลงร่างเป็น จูโอ อีเกิล ก็ต้องกดเลข1 อีเกิล โอเค เราก็ปิด พอปิดเสร็จแล้วก็หมุนนะครับ หมุนไป ในเรื่องจะหมุนไปด้านซ้ายมั้ง คือหมุนด้านไหนก็ได้ ผมหมุนด้านซ้ายนะครับ หมุนมาให้รูปตรงกัน นี่ครับ ก็จะมีเป็นแสง คือทุกครั้งที่เราแปลงร่างเป็นอะไรอ่ะ แสงก็จะเป็นอย่างตัวของนั้นนะครับ สมมติว่าเนี่ย จูโอ อีเกิล ก็เป็นสีแดงใช่ไหม พอกดก็เป็นสีแดง ทีนี้เรามาลอง จูโอ ชาร์ก จูโอชาร์ก เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ เอาถูกด้วย ชาร์ก เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเรากด ชาร์กเนี่ย ชาร์กจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ พอเป็นสีฟ้าปุ๊บ เรากดก็เป็นสีฟ้า โอเค สว่าง แสงเบาไปหน่อยแต่ ไฟสว่างได้ใจมากครับ โอเค ต่อมา แสงมันสว่างจ้าได้ใจใช่ไหม จูโอไลออน อันนี้เป็นสีเหลือง ต่อไป จูโอเอเลเฟน ก็เป็นสีเขียว คนสุดท้าย จูโอไทเกอร์ นี่ก็เป็นแสงสีขาวเลยนะครับ สีขาวนี่แบบ ใช้เป็นไฟฉายได้เลยเนี่ย โอเค แสงมันจ้าได้ใจมากเลยเนี่ย โอเค มาลองโหมดอื่นกันบ้างนะครับ นี่เห็นไหม ตอนแรกมันเป็นรูปโทรศัพท์เลยใช่ไหม แล้วตอนนี้มากลายเป็นรูปเหมือนเป็นสิงสาราสัตว์ เอ้ย สิงสาราสัตว์ไปแล้ว ว่านี่ครับ ถ้าเกิดทุกครั้งที่เราหมุน มันจะเปลี่ยนหน้าจอไปตามโหมดที่เราเล่น โอเค ต่อไปเราจะมาลองเล่นโหมดเรียกจูโอคิวกันนะครับ โดยวิธีเล่นง่ายๆครับ กดปุ่มนี้ครับ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ลองเล่นโหมดโทรศัพท์นะครับ โหมดโทรศัพท์ก็ กดเป็นเพลงเลย 1150 พอ เรานอกเรื่องมานานแล้ว โอเค วิธีเล่นนะครับ กดนี่ครับ กดปุ่มสีเหลืองที่เป็นรูป ลูกบาศก์นะครับ เราจะเรียก อีเกิลออกมาก่อนนะครับ กดเลขหนึ่ง หันไปด้านนี้ ก็จะเป็นสีปกตินะครับ ตามตัวละคร ต่อไป แต่แสงมันค้างนานมากนะ ถือว่านานสำหรับ DX ปกติ ชาร์ก มักง่ายแล้วมักง่าย โอเค แล้วก็ ไทเกอร์ ถ้ากล้องสั่นๆก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมอย่างที่บอกไปมันเป็นขาตั้งลวด พอเป็นลวดปุ๊บ กระดิกนิดนึงอ่ะ ก็สั่นแล้ว โอเค Elephant ฮะ What the What the What the นี่มันอะไรกัน เดี๋ยว ลองใหม่ดิ ตัวสุดท้าย โอเค โอ้ยกล้อง สงสัยมันลวน โอเค เราก็ครบแล้วนะ เอ้ย ยังไม่ครบสิ นี่นะครับ ยังมีเลข6นะครับ ถ้าเรียกเลข6จะเป็นจูโอกอริล่า ซึ่งจูโอกอริล่าก็จะเป็นร่างอัปเกรดของจูโออีเกิลนะครับ กดแล้วก็เป็นสีแดง พูดถึงจูโอกอริล่าปุ๊บผมลืมไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเรากดนี่ครับ เราสามารถแปลงจูโอกอริล่าได้เลย ผมลืมเป็นสนิทเลยครับ โทษทีครับ โอเค ทีนี้นะครับ เรามาลองเรียกประกอบจูโอคิงกันดีกว่าครับ เราไม่มีตัว DX นะ เพราะฉะนั้นเราเล่น <laughs> ทุยลิ้นพัน เราจะมาเล่นนี้แทนนะครับ มา ขั้นแรกครับ กดปุ่มสีน้ำเงิน สีมันสดได้ใจมากเลย ชอบอ่ะ กด 1 2 3 เพื่อเล่นเป็นจูโอคิงนะครับ แล้วก็หมุนให้มันตรงกับด้านนี้ แต่สีน้ำเงินสวยสดงดงาม 1 2 3โอเคครับ ทีนี้เรามาลองจูโอคิงอีกฟอร์มหนึ่งครับ คราวนี้ครับเรามีปัญหาอย่างหนึ่งอ๋อโทษทีครับ โทษทีครับ แล้วมีปัญหาอย่างหนึ่งครับ คือเราต้องพึ่งโพย <laughs> เราต้องพึ่งโพยเว้ย คือผมก็ลืมโค้ดในการเรียกจูโอคิงไปแล้ว โค้ดอย่างไร โค้ดอย่างไร อ้า โค้ด ไหนดูสิ อ๋อนี่ไง 1 2 3 นะครับ ก็จะมี 1 2 4 แล้วก็มี 1 5 3 1 5 4 เยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาลอง 1 2 4 กันนะ 1 2 4 ขออธิบายอย่างนึงนะครับ ที่มันเป็นจูโอคิงเหมือนเดิมเพราะว่า มันจะเป็นการใน1 2 3นี่คือจะการเอาจูโออีเกิลชาร์กแล้วก็ไลออนมารวมกันเป็นจูโอคิงนะครับ แต่1 2 4นี่คือการเอาจูโอ อีเกิล ไทเกอร์กับเอเลเฟนมารวมกันใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิ1 2 4คือการเอาจูโออีเกิลชาร์กแล้วก็ ไลออนมารวมกันมันงงนะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปข้ามไปจูโอวายกันแล้วกันครับ โดยกดเลข4 5 6โอเค 4 5 6 7 8 9 10แทงหวยนะงานนี้ 4 5 6นี่ครับจูโอวาย จูโอวายคือการเอาจูโอ เอเลเฟน กับไลออนแล้วก็กอริลลารวมกันมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ต่อไปก็จะเป็นน่าจะเป็นจูโอวายเหมือนกันนั่นแหละ แต่เปลี่ยนฟอร์มคราวนี้ มี1 2 3บวก1 2 3 4 5 6เรามาลองกันบ้าง ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินเสียงแปลกๆครับลองใหม่ครับ 1 2โอ้ เสียงแปลกเว้ย มา วายจูโอคิงนะครับ โอ้โห เสียงโคตรอลังการ สุดยอดครับ คือก็ ส่วนตัวผมคิดว่ามันลูกเล่นมันเยอะดีนะ ถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่เสียไป ถึงผมจะไม่รู้ว่าไอ้เงินไทยแปลเป็นเท่าไหร่ก็เถอะ <laughs> โอเคครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะ ใช้ได้ ใช้ได้ ขนาดก็พอดีมือด้วย เดี๋ยวขอเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อน โอเค ไหนดิ 11 12 <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวมันจะนอกเรื่องไปมากกว่านี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเราขอจบการรีวิวจูโอเชนเจอร์ไว้เพียงเท่านี้กันครับ เก็บโพยก่อน <laughs> ก็เอาเป็นว่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ <laughs> กดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ โอเค ก็เป็นว่าเราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคราวหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราคอยดูกันครับ